เอาล่ะคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับและนี่คือ Police Talk ครับทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเจอกันเป็นประจำในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะในช่อง Police ที วี แห่งนี้คุณผู้ชมครับติดตามรับชมตอนนี้แบบย้อนหลังแล้วก็ดูไลฟ์สดๆนะฮะแล้วก็ออนไลน์นะครับตอนนี้ที่ police ที วี ดอท ที วี แล้วก็แน่นอนนะครับผ่านช่องสัญญาณรับดาวเทียมของคุณนะครับในกล่องรับสัญญาณดาวเทียมคุณกดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะฮะตั้งเป็น favorite ให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงการติดตามรับชมแบบ live streaming ผ่านทางแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้เราขึ้นเป็น Blue Stick แล้วนะฮะคุณสามารถเข้ามาติดตามนะฮะทั้ง Police Talk แล้วก็รวมไปถึง Variety Talk นะครับได้ตลอดทุกวันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมไปถึงการติดตาม Live Streaming ด้วยนะฮะผมขออนุญาตไม่บอกเวลาคุณผู้ชมแล้วครับเอาเป็นว่าคุณเข้ามาตอนไหนเนี่ยคุณกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดเรื่องของการพูดคุยนะฮะในรายการ Variety Talk แล้วกันนะครับรวมไปถึงการติดตามย้อนหลังเช่นเดียวกันผ่านทาง YouTube Channel คุณแน่นอนนะฮะอยากจะ ติดตามเรื่องราวของอะไรนะฮะแล้วก็เราไปพูดคุยกับใครนะครับคุณสามารถไปย้อนหลังได้เลยที่ Police ที วี ของ Channel นะฮะใน YouTube Channel และค้นหาคำว่า Police Talk นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราต้องบอกว่าพิเศษฮะเราคุยกับคนที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่อยู่ในสายงานเดียวกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะซึ่งเธอนั้นก็คือร้อยตำรวจเอกหญิงอมรรัตน์แสงสว่างหรือคุณตานั่นเองนะครับซึ่งคุณตาเนี่ยเป็นรองสารวัตรฝ่ายสื่อวิทยุกระจายเสียงนะฮะกองสารานิเทศนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองนะฮะและเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำความรู้จักกับกองสารานิเทศมากยิ่งขึ้นว่าเขาทำงานอะไรมีการคิดคอนเทนต์อะไรอย่างไรแล้วก็รวมไปถึงมีหน้าที่อะไรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันด้วยก่อนอื่นเลยก็แน่นอนสวัสดีน้องตาลนะจ๊ะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะศูนย์ผลิตรายการและก็ข่าวของกองสารานิเทศเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาทำหน้าที่อะไรบ้างน้องตาล
สวัสดีค่ะ ในศูนย์ผลิตรายการและข่าวกองสารนิเทศนะคะ
ครับ
ของเราเนี่ยมันพูดอยู่แล้วว่าเป็นข่าวแต่ว่าเราทำในหน้าที่ของวิทยุค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์เน้นเรื่องของประชาสัมพันธ์เลยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆออกอากาศผ่านทางวิทยุ
อื ม ครับ อืมมีช่องทางไหนให้ได้ฟังไหมฮะ
ค่ะใน มีนะคะถ้าเกิดว่าเป็นกรุงเทพมหานครจะเป็นสวพเก้าหนึ่งแต่ว่าเป็นเฉพาะข่าวต้นชั่วโมงแล้วก็ออกอากาศผ่านทางเครือข่ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ อืม ครับ
สี่สิบสี่ สถานีวิทยุทั่วประเทศค่ะ
อืม อืมซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมครับใครที่ติดตามสวพเก้าหนึ่งเนี่ยทุกๆต้นชั่วโมงก็จะได้ยินเสียง
ค่ะ
อำนาจใช่ไหมฮะ
ใช่ จะสลับกับพี่อีกคนหนึ่ง
ครับผมแล้วปกติเนี่ยเวลาเราอ่าอ่านข่าวต้นชั่วโมงเนี่ยจริงๆเราต้องมีอ่าการเตรียมข้อมูลในเรื่องของอ่าสคริปต์ข่าวต่างๆนี่คือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จริงๆการนำเสนอข่าวจะมีจากทุกช่องทาง
อื
ไม่ว่าจะเป็นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าตามพื้นที่ต่างๆหรือว่าตามสื่อต่างๆเหมือนกันนะคะตามสื่อมวลชนต่างๆก็มีเพราะฉะนั้นก็จะแบบนำเสนอส่วนมากจะเป็นข่าวทั่วไป
อๆๆๆๆ ครับ อืม ครับ อือๆๆ
หรือว่าบางทีก็จะเป็นการจับกุมหรือว่าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ อืม ครับแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นข่าวของในแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเอ่งนะฮะ
ใช นะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามนะฮะ ก็เครือข่ายทั่วประเทศนะฮะ สี่สิบ เท่าไหร่นะสถานีสี่สิบสี่สถานี
สี่สิบสี่สถานีค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงทางด้านของสภเก้าสิบเอ็ดด้วยนั่นเอง ก่อนที่เราจะทำ อ่า สื่อวิทยุเนี่ยจริงๆบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราหยิบข่าวขึ้นมาอ่านจริงๆมันต้องมีการเตรียมตัวที่ยากกว่านั้นไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
พอเล่าขั้นตอนวิธีการทำให้หน่อยได้ไหม
ในเรื่องของการอ่านข่าววิทยุต่อให้ว่ามันจะไม่เห็นหน้าเหมือนโทรทัศน์
เออเออ ใช่
แต่ว่าน้ำเสียงการนำเสนอมันก็สำคัญเหมือนกัน
อืม ครับ
ซึ่งมันจะแตกต่างจากช่องโทรทัศน์ตรงที่วิทยุอาจจะเป็นทางการหน่อย
เออเออเออ ครับอืม
นะคะก็ต้องมีการฝึกแล้วก็ที่สำคัญอักษร คำพูดหรือว่าคำภาษาต่างๆเนี่ยมันต้องถูกต้อง
ครับ อืมเอาจริงๆบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการทำเป็นพิธีกรข้างนอกใช่ดูเหมือนง่ายๆหรือเปล่า
ค่ะ ดูเหมือนง่ายๆหรือเปล่า
แต่พอไปทำวิทยุจริงๆบางคนถึงขนาดช็อตไมค์เคยได้ยินคำว่าช็อตไมค์เหมือนนางงาม
ใช่ ฝึกฝึกหลายเดือนอยู่นะคะกว่าจะอ่านได้
เออ ตอนแรกๆตอนที่ทำเป็นไงบ้างฮะตอนนั้น
ยากค่ะน้ำหูน้ำตาไหลก็มี <chuckles>
อืม จริงเหรอเออจริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยทำวิทยุเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าอ่านในช่วงต้นชั่วโมงแล้วแบบว่าความรู้สึกคือแบบพูดแล้วก็จบเลยแต่จริงๆมันจะมีช่วงจังหวะที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะแบบว่าเจอบ่อยๆนั่นคือช่วง dead air เคยเป็นไหมฮะ
ใช่ ค่ะ ใช่
เออ
ถ้าสมมุติว่าอ่านผิดหรือว่าเราเวลาเราอ่านสด
เราจะแบบนิ่งไปเลยทันทีใช่ไหมฮะ
มันออกอากาศสดไปแล้วนะคะบางทีอ่านผิดปุ๊บมันก็จะแบบว่าช็อตไปก่อนแต่เราก็ต้องตั้งสติแล้วก็ให้มันโฟลว์ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ อืม แล้วความยากของวิทยุคุณผู้ชมครับมันก็คือการที่บางทีเราเราไม่รู้ว่าเราพูดคุยกับใครถูกไหมเออ
ใช่เหมือนเราพูดคนเดียว
ใช่เหมือนเราพูดคนเดียวอ่ะ
เราใส่หูฟังแล้วเราก็นั่งอยู่หน้าไมค์เหมือนเราพูดอยู่คนเดียวแล้วก็ที่สำคัญคือวิทยุต้องสื่อให้คนฟังเข้าใจ
อืมใช่ อืม
ไม่ใช่แค่เราอยากจะพูดก็พูดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม เพราะมันต้องแบบกระชับจบด้วยอื่มแล้วบางทีแบบคนฟังไปแล้วเนี่ยการแก้แก้ไขอย่างอย่างทีวีเนี่ยยังสามารถเหมือนแบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วก็ขออภัยแล้วก็ดูนี่นั่น
ใช ค่ะ อาแล้วก็เทกได้
ใช่แล้วก็ไปแบบว่าเปลี่ยนอาอากับกิริยาท่าทางแต่วิทยุนี่คือนั่งคุยอยู่คนเดียวคุณผู้ชมนึกภาพแล้วบอกว่าใส่หูฟังแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้จะคุยใช่ไหมเออว่าจะคุยกับใครอะไรยังไงมันมีความแบบว่าความรู้สึกว่าฉันต้องคุยอะไรต่อเหมือนกันเคยมีการแบบว่าไปออกอากาศเหมือนแบบออกอากาศสดในการแบบพูดคุยในรายการวิทยุบ้างไหมฮะ
อานั่งอยู่หน้าไมค์อยู่คนเดียว ค่ะ มีค่ะแต่ว่าทางศูนย์ผลิตรายการและข่าวจะมีรายการด้วยห้าช่วงเวลา
อืม อืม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  ครับ
ก็จะเป็นรายการทั่วไปมีช่วงเวลาเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ในช่วงสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อื ม
ก็จะเป็นการคุย
ครับ
ทั่วไปบางทีก็จะมีผู้บังคับบัญชาบ้างมาให้สัมภาษณ์ใช่ค่ะ
อืมมามาพูดคุยอื มในรายการวิทยุนั่นเองซึ่งจริงๆเนี่ยเอาอย่างตัวผมเองเนี่ยปกติผมขึ้นรถกลับบ้านเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ผมก็จะชอบวิทยุมากกว่าการแบบว่าเปิดอ่าแอปพลิเคชันฟังเพลงอยู่แล้วความรู้สึกคือจริงๆสิ่งที่เราฟังวิทยุเนี่ยอย่างเดียวเลยที่เราอยากได้ไม่ได้ฟังเพลงอะอยากฟังดีเจอยากรู้อยากแบบอยากรู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรแล้วก็อยากฟังว่าเขาคุยเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้
อา <chuckles> ค่ะ ตอนแรกที่มาอ่านวิทยุก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะยังมีคนฟังเหรอเพราะส่วนมากเขาก็ดูโทรทัศน์
เออเออ ครับ
ดูโซเชียลมีเดียกันหมดแล้ววิทยุส่วนมากอาจจะเป็นคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากส่วนใหญ่ที่เขาจะแบบฟังวิทยุ
อืม อืมอืม ครับเป็นไง feedback ดีไหมฮะตอนที่เราทำแรก
ก็ ทางบ้านก็ตกใจอยู่ว่าเราเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าอยู่ดีเอ๊ะ
ใช่ อ๋อเหรอฮะ
ไปอ่านข่าวได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  ครับอืมก็เลยทำได้จนถึงทุกวันนี้นอกเหนือจากคอนเทนต์ที่เป็นรูปรูปแบบของการทำอ่ารายการวิทยุแล้วยังมีอย่างอื่นไหมฮะในกองสารนิเทศ
ใช่ มีค่ะ ส่วนมากกองสารนิเทศเนี่ยจะเป็นการประชาสัมพันธ์ส่วนใหญ่
ครับ อืม
จะมีทั้งฝ่ายวิทยุโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์แล้วก็ฝ่ายเฝ้าฟังเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งก็จะคอยแบบเหมือนนำเสนอให้กับประชาชนได้รู้นโยบายการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
อืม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  ครับ
ข้อมูลข่าวสารการเตือนภัยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
คือเราเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
อืมก็มีแฟนเพจด้วยนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นี่คือแฟนเพจของกองสารนิเทศนะครับพอเวลาสไลด์ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเวลาสไลด์มือเลื่อนเมาส์
ค่ะ <chuckles>
มันจะเป็นแบบข่าวประชาสัมพันธ์เต็มเลยไม่ว่าจะเป็นการเตือนภัยนี่เลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของข่าวประชาสัมพันธ์ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยซึ่งจริงๆเราเป็นคนผลิตเองทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก็จะแยกฝ่ายกันไป
อืม อืม
แต่ว่าของเราจะมีเพจกองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็วิทยุจะเป็น
อือฮึ ครับ
Police Radio ค่ะ
อืมซึ่งก็เป็นแบบว่าเป็นเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นเว็บไซต์ Facebook ก็มีเหมือนกัน
สามารถเข้าไปฟังได้ อืมคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะฮะเวลาเจอแจ้งเตือนเตือนภัยเนี่ยจริงๆผมเห็นบ่อยมากจริงๆเราพยายามเตือนแบบเตือนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วเหมือนกันนะเอาจริงๆใช่ไหม
มากบ่อยมาก <chuckles> เอาแล้วว่าทุกวันเตือนทุกวัน
แต่มันก็ยังมีคนโดนหลอกอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะยังมีพี่น้องประชาชนตกเป็นเหยื่ออยู่แบบเยอะมาก
ใช่ใช่ อ่ะสมมุติว่าให้ตาลแบบว่าจัดรายการวิทยุเนี่ยจะเตือนคุณคุณผู้ชมเนี่ย <laughs> เรื่องของการโดนแบบโดนโดนหลอกอย่างเงี้ยจะเตือนยังไงบ้าง
ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเตือนภัยในช่วงนี้นะคะก็จะอยากจะฝากคุณผู้ฟังเอ้ย
ครับ อืม คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมติดติดเออ
เห็นนะติดนะติดนะจะติดคุณผู้ฟังเพราะว่าเราอ่านข่าววิทยุนะ
ครับอืม
คุณผู้ชมนะคะในเรื่องของถ้าเกิดเป็นภัยออนไลน์ตอนนี้มันมาทุกรูปแบบเลย
อืม
นะคะเพราะว่ามิจฉาชีพมันก็ขยันเปลี่ยนวิธีการในการหลอกประชาชนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะคะคอยติดตามข้อมูลข่าวสาร
ใช่ อืม ครับ
ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจของ Police ที วี ก็ได้นะคะหรือว่าในส่วนของ Police Radio อ่ากองสารนิเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าการเตือนภัยมันเหมือนกับว่าพี่น้องประชาชนบางกลุ่มเขาก็ยังไม่ทราบ
ครับ อืม ใช่
ยังไม่รู้ว่ามีรูปแบบวิธีการกลโกงแบบนี้ที่เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่แบบตลอดเวลาสมมุติมุกนี้กระแสนี้มาก็เอาละจะมีการหลอกลวงในรูปแบบที่แบบเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไป
เปลี่ยนตลอดอืม อืม จริง
แต่ตำรวจเราก็ก้าวทันนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะมีเรื่องของวัคซีนไซเบอร์
ครับ อืม ใช่
นะคะซึ่งก็ฝากพี่น้องประชาชนลองไปทำแบบทดสอบกันได้
ครับ
นะคะจะได้เป็นภูมิคุ้มกันนะคะในเรื่องของภัยออนไลน์ค่ะ
จริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยวัคซีนไซเบอร์เนี่ยโอ้ยเป็นคำตอ่บที่ตอบได้อยู่แล้วเออฉันทำได้ฮะพอทำไปทำมาเอ้าตกภูมิก็มีเหมือนกันนะฮะเออ
ใช สี่สิบข้อ <chuckles> ใช่ ซึ่งตำรวจเราเองตามโรงพักเวลาทำข่าวเนี่ยค่ะ
ครับ
ตามโรงพักต่างๆก็มีการทำวัคซีนไซเบอร์เหมือนกัน
อืมอืมอืม
เป็นการทดสอบเจ้าหน้าที่ด้วยประชาชนด้วย
แล้วก็มีทั้งไม่ผ่านด้วยใช่ไหมฮะเออ
ใช่ <chuckles>
ซึ่งผมทราบมาผมคุยกับพี่ที่ทำวัคซีนไซเบอร์พี่วสุเทพนะพี่เป็นไทยพี่เป็นไทยบอกว่าจริงๆเนี่ยตำรวจเองเนี่ย
ค่ะ ยังไง
ก็คือตกเยอะเหมือนกันนะฮะจนต้องบอกว่าทำแบบว่าเป็นไซ่เบอร์วัคซีนขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรสร้างภูมิคุ้มกัน
เยอะ <chuckles> ใช ใช่ค่ะ
จริงๆคุณผู้ชมเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆแล้วอย่างขอบข่ายสมมุติว่าในการทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเรามีมีนอกเหนือจากงานตำรวจไหมฮะหรือว่าในแวดวงนอกเหนือจากของที่เป็นตำรวจเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยไหมในในวิทยุของเรา
อืม ถ้าเกิดว่าเป็นวิทยุนะคะส่วนมากเราก็จะเน้นแต่เรื่องของตำรวจ
อืม ตำรวจเลย
แต่ว่าอาจจะมีรายการเป็นเรื่องแบบธรรมะก็มี
อ่า อ๋อ
จิตอาสาก็มีเหมือนกันนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการเตือนภัยก็มีเหมือนกัน
ครับอืม อ่าฮะอืมก็เป็นงานจรรโลงคุณผู้ชมครับ <laughs> เอ
ใช่ <chuckles> มีธรรมะด้วย <chuckles> ออกอากาศช่วงห้าโมงเย็นนะคะฟังแล้วก็เพลินๆ
อ ครับซึ่งน้องตาลเหมือนกันเหรอฮะเป็นผู้ดำเนินงาน
เป็นพี่ปุ้มอีกคนนึงค่ะใช่
อ๋อพี่ปุ้มอีกคนหนึ่งอืมจริงๆเราก็ได้หลากหลายเหมือนกันนะฮะใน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 รายการของกองสารนิเทศนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปติดตามด้วยละกันนะฮะและแน่นอนนะครับพูดถึงเรื่องของไซเบอร์วัคซีนแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ากลโกงของมิจฉาชีพเนี่ยจริงๆมันเยอะมากคุณผู้ชมครับซึ่งจริงๆเราเตือนแล้วไม่ว่าจะเป็นทางเพจของ
ค่ะ อ่า ค่ะ
Police ที วี หรือว่าจะเป็นทางด้านของกองสารนิเทศ
ค่ะ
เราก็เตือนกันตลอดเลยทีเดียวล่าสุดผมเจอเรื่องนี้ด้วยนะแบบเหมือนประมาณว่ามีเพจเพจหนึ่งเนี่ยเขาใช้อ่าขายของทองออนไลน์แล้วก็ไลฟ์สดอยู่เออแล้วก็ประมาณว่ามีอีกอีกมีมิจฉาชีพเนี่ยไปก๊อปปี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาพโปรไฟล์แล้วก็ cover profile
อ่า ขายของออนไลน์ อา <chuckles> ส ร้างเพจปลอมขึ้นมา
ใช่แล้วไปทักแล้วก็บอกว่ามีบอกว่าโอนเงินตอนนี้เลยใส่เลขบัญชีเรียบ่ร้อยมีคนโดนหลอกด้วยอืม
ใช คือมิจฉาชีพเหมือนแบบเป็นเซลล์ชั้นดีแบบในการโน้มน้าวจิตใจ
จริงเออ
ถ้าเกิดว่าไม่โอนเลยเดี๋ยวจะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะแบบ
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็มีการบอกว่าถ้าโอนเลยมีแบบส่วนลดด้วยอืม
ใช่ แล้วได้แบบผลตอบแทนได้ผลปันผลราคาแต่แบบว่าที่มันแบบมูลค่าสูง
ครับ ใช่
ก็เลยทำให้แบบตกเป็นเหยื่อกันค่อนข้างเยอะค่ะ
จริงๆคุณผู้ชมครับพอพูดถึงเรื่องของการอ่าพูดคุยกันในเรื่องของของ
ยาว <chuckles>
<tsk> อะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยจริงๆอยากจะเตือนกันทุกแบบทุกเทปรายการจริงๆนะฮะเรื่องของกลโกงออนไลน์เนี่ยเพราะมันเปลี่ยนไปทุกรูปแบบจริงๆไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกนะฮะการอ่าซื้อของแบบไลฟ์สดก็ดีนะฮะ
ใช่ ค่ะ อืม
หรือการลงทุนออนไลน์นี่ก็น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะครับยังไงฝากคุณผู้ชมในเรื่องนี้ไว้ด้วยละกันนะฮะอ่ะทีนี้เรากลับมาคุณผู้ชมครับเรื่องของการทำงานในทางด้านของสื่อวิทยุกระจายเสียงของกองสารนิเทศแน่นอนนะครับความยากง่ายมันก็มีเกิดขึ้นมาบ้างแล้วแหละนะฮะก่อนอื่นเลยก่อนที่จะมาเป็นตาลถึงยุคปัจจุบันนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยความยากง่ายมันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างพอเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ ค่ะ ยากยากค่ะอย่างหนึ่งละเรื่องของการอ่านข่าว
อืม ครับ
คือมันจะต้องเป็นภาษาที่แบบฟังแล้วเขาเข้าใจ
อืมอืม
เป็นทางการพูดก็ต้องเป็นคำพูดที่ถูกต้องเราจะมาใช้คำแบบเหมือนเอาง่ายๆว่าเป็นวัยรุ่นหรือเป็นว่าภาษาพูดมันไม่ได้ก็ต้องเป็นทางการ
ครับ มันเป็นภาษาพูดใช่ไหมอืม ครับ
ฝึกอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างยาก
อืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอคอนเทนต์อย่างทางรายการเองของเราเนี่ยในในณขณะหนึ่งเนี่ยในเอ่อการอ่านข่าวทีวีเนี่ยเราก็ยังเป็นทางการอยู่นะฮะแต่ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนี่ยอย่างอย่างอย่างทีวีก็มีการปรับตัวเหมือนกันแต่อย่างวิทยุเองเนี่ยด้วยความที่มันเป็นข่าวต้นชั่วโมงไหมครับมันเลยทำให้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
fix ว่าเป็นแบบคำที่เป็นภาษาราชการอยู่
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าข่าวต้นชั่วโมงมันจะต้องกระชับ
อืม อืม
ออกอากาศในห้านาทีเหมือนกับว่านำเสนอ
ใช่ไหม
หนึ่งข่าวสองข่าวคือมันต้องทำให้เขาฟังแล้วเข้าใจเลย
อืม
ว่ามีการจับกุมที่นั่นที่นี่หรือว่าเตือนภัยเรื่องนั้นเรื่องนี้คือมันต้องมีความกระชับค่ะแล้วก็เข้าใจได้ง่าย
ครับ อืม ถ้าคุณผู้ชมนึกเออถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออก เดี๋ยวคุณผู้ชมลองแบบเปิดวิทยุจริงๆ ผมได้ยินบ่อยนะ อย่างเช่นช่องของสวทอะไรประมาณนี้มันจะเป็นการแบบว่าสรุปข่าวในในช่วงเวลาที่มันกระชับอย่าง
ใช่ค่ะใช่สวท
ห้านาทีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคุณอาจจะมองว่าเฮ้ย
มันดูแบบ
สองข่าวสามข่าว มันมันดูแบบเยอะไปแล้วจริงๆถือว่ามันช่วงเวลาหนึ่งข่าวเดี๋ยวมันใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะในการสรุปข่าว
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเกิดเราไปนั่งอยู่หน้าไมค์แล้วใส่หูฟังมันก็รู้สึกว่า
ใช่
มันมีความตื่นเต้นมีความกดดันยิ่งถ้าออกอากาศสดก็คือเราจะต้องห้ามผิดห้ามพูดแล้วแบบเกิดอาการ
อืม
dead air อะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่คือสิ่งที่คนทำวิทยุกลัวที่สุดนั่นคือการ dead air นั่นเอง
ใช่ ถูกต้องการ dead air
จนปัจจุบันนี้เป็นไงฮะพอเริ่มเริ่มทำแล้วดีขึ้นไหมฮะ
ยัง ก็เริ่มมีคุ้นชินแล้วค่ะก็คือถ้าออกสดก็จะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ต้องตื่นเต้นไว้เพื่อให้ตัวเราไม่ผิดไม่อ่านผิดต้องมีการลองซ้อมอ่านก่อน
อืม ครับ อืม อืม ครับ
เพราะซึ่งบกที่เป็นผู้ทำข่าวก็จะส่งข่าวมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราให้เราซ้อมอ่านก่อนอะไรอย่างงี้ในเรื่องของของรายการสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าอ่านข่าวสด
ใช่ ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะทำสื่อตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างครับเผื่อแบบว่ามีประชาชนหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบติดตามดูอยู่อยากจะบอกว่าเอาไปทำเป็นแบบอย่างแล้วก็ทำเป็นขั้นตอนอะไรอย่างงี้อืมสื่อสื่อทุกช่องทางเลยเอาเอาเป็นเอาวิทยุก่อนแล้วกัน
สื่อใช่ไหมคะ สื่อ วิทยุ
อืม
ถ้าเกิดวิทยุก็จะมีเนี่ยค่ะออกอากาศ
อืมเราต้องเตรียมตัวยังไงก่อนนะในเรื่อง
อ่าถ้าเตรียมตัวก็คือต้องมีการทำข่าวจากบกก่อนหาข่าวทำข่าวแล้วก็ส่งให้ผู้ประกาศ
อืมอืมอืม
อ่าผู้ประกาศก็ต้องซ้อมว่าอันนี้ผิดไหมประโยคนี้ผิดไหมใช่นะคะก็ต้องมีการตรวจก่อนแล้วก็รอออกอากาศต้นชั่วโมง
อืม ซึ่งก็คือตาลนั่นเองอืม อืมประมาณนั้น
ซึ่ง ก็จะออกอากาศหกโมงเช้าถ้าเกิดของศูนย์ผลิตปานนะคะก็จะเป็นหกโมงเช้าถึงสองทุ่มื
ครับ อ มหกโมงเช้านี่คือเป็นรายการสดเลยไหมครับ
ค่ะถ้าเกิดหกโมงเช้าก็จะเป็นการออกอากาศเริ่มออกอากาศของวันวันนั้นเลย
ของวันอืมถือว่าเช้าคุณผู้ชมใครที่ตื่นมาตอนเช้าขับรถมาทำงาน
ใช่
<laughs> ก็จะได้ยินเสียง
ค่ะเป็นการแบบ ให้ผู้ให้ประชาชนได้รู้ข่าวสารตั้งแต่ตอนตื่นเลย
เออ ตื่นตื่นเออตื่นตื่นเลยตื่นจริงๆหกโมงหกโมงเช้าเอาจริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยเพิ่งตื่นนอนหรือบางคนจริงๆแบบอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยหรืออาจจะแบบชายชายชานเมืองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยขับรถเข้ามาเออ
<laughs> ค่ะ อาต่างจังหวัดอะเขาจะฟังกันเยอะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอืมแล้วอย่างพวกคอนเทนต์อื่นๆอย่างเงี้ยครับต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ตอนนี้มีเรื่องของ Facebook
ครับ
ที่เริ่มทำแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะแต่ว่า
อืม
YouTube นี่จะเป็นรายการ
อือฮึ
เหมือนการสัมภาษณ์ผู้บังคับบัญชาเรื่องของนโยบายโครงการต่างๆอะไรแบบเนี้ยก็จะเริ่มมีการออกอากาศใน
อืม
YouTube
ครับอืมแล้วอย่างนี้ผมทราบมาว่าอย่างอ่าน้องตาลเองก็เป็นพิธีกรให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ
เออพอแบบ
<laughs> ดูเสี่ยงอะแต่ว่าขอบคุณ
เล่าให้ฟัง <laughs> เล่าให้ฟังงานเป็นไงบ้างฮะ
ถ้าพิธีกรก็จะเป็นเนี่ยค่ะพิธีกรแบบในงานต่างๆของสำนักงานตำรวจหรือว่าบางทีอาจจะมีการติดต่อออกไปนอกหน่วยบ้างก็มีเหมือนกัน
ครับอืม อืม แล้วอย่างในหน่วยงานหรือว่าในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่เราทำหน้าที่ตรงไหนบ้างในการเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยฮะ
เป็นพิธีกรส่วนมากก็จะเนี่ยค่ะตามแถลงข่าวหรือว่าตามเวลามีงานมีการประชุม
อืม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  ครับ
ค่ะ
อืมซึ่งก็จะเห็นน้องตาลคุณผู้ชมครับหรือว่าแถลงข่าวต่างๆที่สื่อมวลชนมาเยอะๆอย่างทีมตากล้องเราเองก็ไปรู้จักในงานแถลงข่าวมาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็นแบบอาสาตาจราจรอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่ผมเคยอ่านอยู่แล้วผมเคยเห็นน้องหน้าน้องตาลอยู่นะ <laughs> อาสาตาจราจร
ที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เออเอ้ยผมฟังรู้เรื่องนะจริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่คุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะว่าอ่าพูดถึงเรื่องโครงการนี้แล้วไหนเราก็คุยเรื่องโครงการนี้เลยแล้วกัน
<laughs> เออ โครงการนี้
อาสาตาจราจรอ่ะให้น้องตาลเล่าดีกว่าในฐานะที่เป็นพิธีกรอาสาตาจราจร
ค่ะ ถ้าเกิดว่าโครงการอาสาจราจรมันดีตรงที่ คือเราให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
อืม ครับ
ในการแบบว่าส่งคลิปจากกล้องหน้ารถก็ได้นะคะหรือว่าคลิปจากกล้องมือถือแต่ว่าต้องเป็นผู้นั่งนะคะไม่ใช่จากผู้ถ่ายนะอันนี้ไม่แนะนำนะคะก็ส่งคลิปเข้ามาเพื่อเป็นการเหมือนกับว่าช่วยเจ้าหน้าที่ในการดำเนินการจับกุม
ใช่ใช่ อืม อืม ครับ อืม
พวกการทำผิดกฎจราจรตางๆหรือว่าการที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อื่ มจน ครับ ซึ่งปกติเราก็จะเห็นอย่างผมเนี่ยผมติดตามไอ้เพจเฮียขับรถ <laughs> ในเฟซบุ๊ก
ใช่ <laughs> เพราะว่ามันมีเงินรางวัลด้วย
เออ เออเออ
นะคะ มีการมอบรางวัลรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลชมเชย
ใช่ ใช่อ่ะโครงการอาสาตาจราจรเดี๋ยว่เป็นยังไงคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของโครงการอาสาตาจราจรกันสักครู่ดีกว่านะครับ
ใช
อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยเป็นจำนวนมากล้วนแล้วเกิดจากความประมาทไม่มีวินัยในการใช้รถใช้ถนนไม่เคารพกฎจราจรเมื่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นย่อมมีผู้เสียหายแต่สิ่งหนึ่งที่จะนำมายืนยันในการขอความช่วยเหลือก็มีเพียงคลิปเหตุการณ์จากกล้องติดรถยนต์คลิปจากกล้องโทรศัพท์มือถือคลิปวิดีโอเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่หลักฐานในการต่อสู้คดีของผู้เสียหายเพียงอย่างเดียวแต่ยังสามารถเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนรายอื่นๆได้อีกด้วย ด้วยเหตุนี้โครงการอาสาตาจราจรจึงได้เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากความร่วมมือของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มูลนิธิเมาไม่ขับบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชน สถานีวิทยุสวพ เก้าสิบเอ็ด และสถานีวิทยุจสร้อยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมส่งคลิปที่บันทึกได้จากกล้องโทรศัพท์มือถือกล้องหน้ารถที่สามารถบันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อนำมาเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนและเป็นคลิปที่สามารถช่วยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในกรณีที่ต้องการหลักฐานจากการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและยังเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์การขับขี่ที่ปลอดภัยรักษาระเบียบวินัยจราจรและการใช้รถใช้ถนนในการเดินทางในช่วงเทศกาลต่างๆ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าโครงโครงการนี้เป็นโครงการตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นการสร้างความร่วมมือจากภาคประชาชนเพื่อร่วมกันเป็นตาจราจรสอดส่องการกระทำผิดกฎจราจรบนท้องถนนเมื่อประชาชนเกิดการรับรู้ว่าบนถนนอาจมีกล้องหน้ารถหรือกล้องที่บันทึกการฝ่าฝืนกฎจราจรและถูกและถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามมาดำเนินคดีจะช่วยยับยั้งการฝ่าฝืนกฎหมายบนท้องถนนโดยคลิปต่างๆจะเป็นพยานหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตลอดจนเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลเพื่อพิจารณาลงโทษผู้กระทำผิด
สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำโครงการอาสาตาจราจรร่วมกับมูลนิธิเมาไม่ขับ บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดจสร้อยและสวพเก้าเอ็ด เพื่อเปิดช่องทางให้ประชาชนส่งคลิปการกระทำความผิดกฎหมายจราจรและอุบัติเหตุสำคัญบนท้องถนนจากกล้องหน้ารถ หรือโทรศัพท์มือถือเพื่อร่วมกันเป็นอาสาตาจราจร สร้างจิตสำนึกการขับขี่ปลอดภัย เป็นการรณรงค์ให้ผู้ขับขี่บนท้องถนนปฏิบัติตามกฎจราจร ซึ่งเริ่มโครงการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนส่งคลิปมาร่วมโครงการเป็นจำนวนกว่า สามร้อยห้าสิบแปด คลิป ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วกว่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด คดี มีการมอบรางวัลไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ รางวัล รวมเป็นเงิน เก้าแสนสองหมื่น บาท โดยมีบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดเป็นผู้สนับสนุนเงินรางวัล การมอบรางวัลนี้ วันนี้จะเป็นการมอบรางวัลประจำเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ รางวัล เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างเสริมวินัยในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โครงการอาสาจราจรได้มีการมอบรางวัลพิเศษ ในชื่อแคมเปญ เจ็ดวัน เจ็ดคลิป เจ็ดหมื่น เพื่อมอบรางวัลให้คลิปอุบัติเหตุหรือการกระทำผิดกฎจราจรสำคัญในช่วง เจ็ด วัน ควบคุมเข้มข้นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม คลิปต่างๆที่ส่งมา สามารถเป็นพยานหลักฐานให้ตำรวจดำเนินคดีและเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลเพื่อลงโทษ ผู้กระทำความผิดได้ตามกฎหมายตัวอย่างเช่นคลิปที่บันทึกภาพรถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง และขับขี่ปาดหน้ารถคนอื่นซึ่งพยานหลักฐานจากคลิปสามารถทำให้ส่งฟ้องศาลเพื่อดำเนินคดีในข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยซึ่งเป็นข้อหาหนักนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับประชาชนเจ้าของคลิปทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกันเป็นอาสาตาจราจรส่งพยานหลักฐานให้เจ้าที่ตำรวจช่วยคนดีชี้คนผิด ช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการลดอุบัติเหตุทางถนน สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้ นะครับ
ประชาชนที่สนใจสามารถส่งคลิปเข้ามาผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ตำรวจทางหลวงเพจกองบังคับการตำรวจจราจรรวมถึงเพจเครือข่ายที่ร่วมโครงการทั้งเพจมูลนิธิเมาไม่ขับเพจสวพเก้าหนึ่งและเพจจสร้อยคลิปสำคัญที่ได้รับการคัดเลือกนอกจากประชาชนจะได้รับเงินรางวัลแล้วยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะพลเมืองดีช่วยส่งพยานหลักฐานเพื่อช่วยคนดีชี้คนผิดเป็นส่วนหนึ่งในการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนอีกด้วย
นี่คือโครงการอาสาตาจราจรนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าเราจะมีเรื่องของ อ่าการให้รางวัลนำจับด้วย แล้วก็เป็นรางวัลที่เรานำเสนอ
ค่ะ ใช
เรื่องขอ่งโครงการด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะมีรางวัลหนึ่งสองสามสี่ที่เป็นการคัดเลือกจากคลิปนี่แหละที่คนส่งมาให้เราอืมแล้วก็แน่นอนนะครับเพื่ออะไรมันเป็นเหมือนกับการบอกว่าเขาเรียกว่านะเป็นเหมือน
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนทำให้เรามีความกลัวในเรื่องของการกระทำผิดด้วย
เออมากขึ้นด้วยใช่ใช่ใช่ซึ่งจริงๆเป็นโครงการที่ดีมากคุณผู้ชมครับแล้วก็นอกจากจะกลัวแล้วนะฮะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้อยู่บนท้องถนนอย่างโดดเดี่ยว
ใช่ค่ะ ใช่
มันมีคนแบบว่าคอยจับตาดูอยู่
ยังมีคนอื่นที่เขาใช้ถนนกับเราด้วยนะอะไร
เอ อซึ่งจริงๆคุณผู้ชมบางคนเนี่ยโดนแบบว่าอ่ะคนหัวร้อนน่ะขับรถไปแล้วไปเฉี่ยวนิดเดียวใช่ไหม
อืม ใช่แค่บีบแตรใส่กันหรือว่าขับปาดกันนิดนึงก็มีเรื่องแล้วแบบนี้นะคะ
จริง อืม พอเดินออกมาเนี่ยฉันมีกล้องนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบเออมีความกลัวขึ้นมานิดหนึ่งคุณผู้ชม
ใช่ทีนี้ก็จะรู้ว่ามีกล้องแล้ว ค่ะ
<laughs> อีกหนึ่งโครงการดีๆครับที่แน่นอนนะฮะน้องตาลก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งที่อยู่ในโครงการอาสาตาจราจรด้วยในการทำพิธีอ่าพิธีกรนั่นเอง นอกเหนือจากโครงการนี้โครงการอื่นๆยังมีให้เราได้แบบว่าไปสัมผัสบ้างไหมฮะ
คือส่วนมากจะเป็นเกือบทุกโครงการนะคะเพราะว่าช่วงนี้
อืม ทำดีมีรางวัล
อ่าทำดีมีรางวัลก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นการประชุมนโยบายต่างๆอะไรก็มีบ้าง
ครับอืม ครับอืม
ค่ะหรือว่า เอ็ม โอ ยู อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อื มเอาจริงๆพอการเป็นแบบว่าเป็นพิธีกรขึ้นมาเนี่ยจริงๆบางคนบอกว่าการเป็นพิธีกรเนี่ย มัน
มันดูเหมือนง่ายนะ
มันดูเหมือนง่ายจริงๆมัน
ใช่เหนือเนี่ยพี่เนี่ยเขาก็ก็เป็นได้เพราะว่าพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่จริงๆจะบอกว่ามันมันมันยากมากเลยนะในการแบบว่ายิ่งเป็นงานพิธีการหรืองานทางการต่างๆนะฮะในการอืมถูกต้องใช่
ใช่ มันจะต้องถูกต้อง อ่า
แล้วในการเตรียมตัวของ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 ตาลเองเนี่ย
ค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้างฮะในการเป็นพิธีกร
อย่างแรกเลยคือ
งานแรกเลยจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมครับ
โหตื่นเต้นมาก <chuckles> เพราะว่าเราไม่เคยแล้วอีกอย่างมันเป็นทางการ
อืมอืม ครับ
ปกติเคยทำพิธีกรบ้างแต่ว่ามันเป็น แบบวาไรตี้ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเรียนนิเทศมาเนาะ
อืม ครับอืม
นะคะเพราะว่าพอมาเจอสัมผัสครั้งแรกมันจะรู้สึกแบบตื่นเต้น
อือฮึ
เป็นทางการห้ามผิด
อืม
มีขั้นมีตอนมีพิธีการอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม
ก็ต้องเขียนสคริปต์ก่อน
ครับ
วางสคริปต์ให้ถูกต้อง
อืม
ซึ่งก็จะมีพี่ๆเขาคอยตรวจให้ก่อนในครั้งแรกค่ะ
อื มแล้วก่อนที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นอ่ารองสารวัตรฝ่ายสื่อวิทยุกระจายเสียงก่อนหน้านี้เรียนนิเทศศาสตร์มาคือต้องเข้ามายังไงถึงมาอยู่ในกองตรงนี้บ้างครับ
ค่ะ ใช่ ก็ด้วยความที่ทางบ้านก็เป็นราชการไงคะก็มาทางบ้านก็เดินสายสอบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม อืมยากไหมครับในการเรียนตอนนั้น
แล้วก็คือยิงตรงเข้ามาเพราะว่าเราเป็นนิเทศมันก็ต้องลงที่กองสารนิเทศใช่
อืมใช่ๆๆๆซึ่งเด็กนิเทศหลายคนนะครับมีความสนใจเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงทีมงานของผมเองก็เหมือนกันนะครับมีหลายคนนะครับสนใจที่จะสอบเข้ามาอยู่ในกองสารนิเทศซึ่งจริงๆเนี่ยบางคนบอกโอ้โฮไปเห็นข้อสอบมา
ค่ะ ใช่ ยาก
ยากมาก
มันจะมีทั้งเรื่องของการสื่อสารพวกข้อกฎหมายเป็นทุกเรื่องที่เราต้องรู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อื มๆ
เรื่องทั่วไปเรื่องกฎหมายเรื่องของตำรวจเรื่องของนิเทศเองก็มีในข้อสอบด้วย
ครับ อืม ใช่ ซึ่งจริงๆเนี่ยพอด้วยความที่การเตรียมตัวของแต่ละอ่าสายงานเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยตรงสายงานมาสอบก็ยังโอเคแต่บางคนบอกว่าโอ๊ยมาคนละสายนี่คือก็คือยากเลยใช่่คุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะฮะตอนนี้เราอยู่ในช่วงแบบว่าท้ายๆรายการกันแล้วคุณผู้ชมครับมันยังมีเรื่องที่อยากถามตาลอีกเยอะเลยซึ่งจริงๆเนี่ยเราให้ทีมงานเนี่ยติดต่อไปว่าอยากจะคุยกับตาลในเรื่องของรายการตำรวจอินดี้ด้วยเอาเป็นว่าผมขออนุญาตดอกจันไว้ก่อนนะว่าอาจจะเจอกับน้องตาลเร็วๆนี้ในรายการตำรวจอินดี้นะฮะท้ายที่สุดครับในช่วงของห้านาทีสุดท้ายเราไปพูดคุยกันถึงเรื่องของการเตือนประชาชนดีกว่าฮะในเรื่องของการเสพสื่อบางคนบอกว่าโอ๊ยเห็นกระแสดราม่านู่นนี่นั่นฉันขอแบบตอบคอมเมนต์ฉันแบบนู่นนี่นั่นแรงๆเลยในฐานะที่เราเป็นคนทำสื่อเนี่ยอยากเตือนอะไรประชาชนบ้างฮะ
ค่ะ เออ ใช <chuckles> เราจะพูดคุย ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม อา ใช่ เรื่องของสื่อนะคะ จะพูดว่าโลกของสื่อมันมีทั้งพิษภัย หรือว่าข้อดีมันก็มีเหมือนกัน
ครับ
แต่การเสพสื่อนะคะ
อืม
อยากจะฝากถึงเรื่องของการเสพสื่อข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
การโพสต์การแชร์ก็ควรดูก่อนว่าข้อมูลนี้มีที่มาที่ไปที่ถูกต้องไหม
อืม จริง
น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบแล้วไม่ใช่เป็น Fake News อย่างเงี้ย แต่เรามีการแชร์ออกไปแล้วผู้ที่เขารับต่อเขาก็ได้ข้อมูลที่ผิดๆ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการโพสต์การแชร์นะคะ
ใช่
ก็อยากจะรบกวนตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนที่จะโพสต์หรือว่าแชร์ต่อ แล้วก็
ครับ
เรื่องของการคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็ต้องคอมเมนต์อย่างมีสติ
อืม
เพราะว่าอีกอย่างตอนนี้เรามีพระราชบัญญัติพรบคอมพิวเตอร์
ครับถูกต้อง
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการคอมเมนต์ในโลกของสื่อ
ใช่
Social Media กันด้วยค่ะ
เอาจริงๆเนี่ย อ่าพูดถึงเรื่องของการโพสต์เนี่ยจริงๆโพสต์เข้าไปในหน้าเฟซตัวเองเนี่ย
อืม ใช
จะบอ่กว่าแสดงความคิดเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่บางคนบอก
ต่อให้เป็นพื้นที่ของตัวเองก็ตาม
เออก็ลามใช่ไหมแต่เมื่อเราตั้งเป็นแบบว่าอ่าสาธารณะหรือบางคนตั้งแค่แบบ
ใช่ ค่ะ
friend ก็ก็ตามอะนะครับแต่ด้วยความที่บางทีเพื่อนเราก็มีหลายคนใช่มันก็เป็นโลกสาธารณะเหมือนกันอืมแล้วจริงๆมันก็ผิดได้หมดเลยคุณผู้ชมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันคือการแบบว่าถ้าพูดอ่าเป็นสำนวนก็คือการสาวไส้
มันเป็นโลกใช่โลกของ Social อืม
ให้กากินแต่นี่คือให้คนทั้งโลกได้เห็นนะฮะเออจริงๆผมเห็นบ่อยมากผมจะเจอบอกว่าคนที่แบบคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยหรือว่าคนที่แบบเป็นเพื่อนใน
ใช่ค่ะ
Facebook ที่ค่อนข้าง toxic เนี่ย
อืม
หนึ่งสิ่งที่ผมทำเลยก็คือลบเพื่อนไปเลย
ค่ะ
จริงๆถึงแม้ว่าจะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าอาจจะเสียเพื่อนคนนั้นไป
ต่อให้เสียไป
เออแต่มันทำให้
อา มันรู้สึก <chuckles>
ใช่ไหมชีวิตมัน positive ขึ้นอ่ะเอาจริงๆถ้าเกิดเราอยู่กับความที่แบบว่าเห็นเขาบ่นอยู่หน้า
ใช่ค่ะ
Facebook ตลอดเวลาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเองก็รู้สึกว่าจะจะจะคล้อยตามเข้าไปเหมือนกันนะฮะอ่ะช่วงท้ายรายการแล้วคุณผู้ชมครับให้ตาลฝากประชาสัมพันธ์เรื่องของหน่วยงานของกองสารนิเทศดีกว่าครับว่าสามารถติดตามข่าวสารได้ช่องทางไหนตรงไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ฝากเพจ Facebook นะคะ กองสารนิเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ พิมพ์กองสารนิเทศได้เลยในช่องทาง Facebook แล้วก็
ครับ
Police Radio นะคะ รวมไปถึงช่อง YouTube ของ Police Radio ด้วย ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร นโยบายการปฏิบัติของตำรวจต่างๆ ลงในเพจกองสารนิเทศ แล้วก็ Police Radio ค่ะ
ครับยังไงฝากติดตามด้วยละกันนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็แน่นอนนะฮะรายการอื่นๆนะครับใน Police ที วี แล้วก็รวมไปถึงกองสารนิเทศ วันนี้เราประชาสัมพันธ์กันเลย แล้วก็เหมือนเดิมผมดอกจันรอบสองนะอย่าลืมมาคุยกันในรายการตำรวจอินดี้นะจ๊ะ <laughs> แล้วก็อยากจะให้แบบว่าคุณผู้ชมติดตามเรื่องราวของน้องตาลนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อยากที่จะมาทำหน้าที่นะฮะเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นตำรวจนะฮะต้องเข้ามายังไง
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงต้องมีการเตรียมตัวสอบยังไงนะฮะอย่างที่บอกกันเมื่อสักครู่นี้เรามีเกริ่นๆไปแล้วว่ามันยากมากเหมือนกันนะฮะในช่วงของ
ใช่ค่ะ
การสอบเข้ามาในกองสารนิเทศนะครับแล้วก็แน่นอนฝากติดตามนะฮะในโครงการดีๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาสาตาจราจรนะฮะทำดีมีรางวัล
อืม
แล้วก็รวมไปถึงโครงการอื่นๆนะฮะที่น้องตาลนะครับเป็น พิธีกรด้วยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะฮะแล้วก็รวมไปถึงวิทยุของสวพเก้าหนึ่งด้วยนะครับในช่วงของข่าวต้นชั่วโมงนะฮะส่วนรายการ
ค่ะ
Police Talk นะครับเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่คุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะทางช่อง Police ที วี แห่งนี้เหมือนเดิมครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้เรามีการพูดคุยกันในแบบห้านาทีตอบคำถามแบบจบเลยนะฮะคุณผู้ชมสามารถไปติดตามทางแฟนเพจของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยแล้วก็รวมไปถึงติดตามย้อนหลังนะครับผ่านทาง
อืม
YouTube Channel นะครับค้นหาคำว่า Police ที วี หรือ Police ที วี แล้ว Police Talk ก็ได้นะฮะลงลึกไปอีกนะครับเราจะไปพูดคุยกับใครแล้วก็จะไปทำความเข้าใจในหน่วยงานอะไรกันต่อในแวดวงสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกด subscribe เหมือนเดิมแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับทั้ง Police Talk และ Variety Talk นะฮะจะมาเจอคุณผู้ชมได้ใหม่นะฮะในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมและน้องตาลนะครับร้อยตำรวจเอกหญิงอมรรัตน์แสงสว่างนะครับผมรองสารวัตรฝ่ายสื่อวิทยุกระจายเสียงกองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ทีมงาน Police ที วี ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณน้องตาลด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยฮะเจอกันใหม่ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ